ธุรกิจค้าปลีกนะคะเราจะไปดูที่ทางด้านการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะซึ่งรายการของเราก็จะนำเสนอเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะกับการท่องเที่ยวในรูปแบบของจิตอาสานั่นเองนะคะกับน้องๆกลุ่มวอลทัวร์ค่ะที่รอบนี้นะคะเราพาน้องๆกลุ่มวอลทัวร์จากบ้านแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาทำกิจกรรมดีๆมาเรียนรู้นะคะเรื่องราววิถีชีวิตในแง่มุมต่างๆนะคะหลังจากที่น้องๆเนี่ยได้ท่องเที่ยวนะคะผ่านรูปแบบที่อยู่ในท้องถิ่นตัวเองก็คืออยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้นะคะเราจะแลกเปลี่ยนความรู้จากภูเขาถึงทะเลกันบ้างค่ะซึ่งน้องๆนะคะจากพื้นที่อำเภออมก๋อยเนี่ยจะได้ปฏิบัติภารกิจใหม่จุดเริ่มต้นของน้องๆจะมีความสนุกสนานแค่ไหนกว่าที่จะไปถึงปลายทางที่ทะเลจังหวัดสตูลนะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศนี้พร้อมๆกันค่ะในช่วงของเที่ยวคิดทำค่ะ
True Vision โดย tnn ยี่สิบสี่ ร่วมกับศูนย์สื่อความหมายธรรมชาติ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย องค์การสหประชาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน บริษัทนิสสันประเทศไทยจำกัด พี แอนด์ จี และ เอ็น ซี Group
ในเช้าที่ดำเนินไปเหมือนปกติทุกวัน สภาพจอแจของกรุงเทพมหานคร เมืองใหญ่ที่ผู้คนต่างมุ่งหน้าเข้ามาแสวงหาชีวิตสมบูรณ์ ตามมุมมองที่ต่างกันของแต่ละคน เราสวนทางมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ห่างไกล ณ บ้านแม่ตื่นในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ หวังเข้าไปเยี่ยมเยียนน้องๆ ที่เคยร่วมเที่ยวคิดทำ สร้างโอกาสเรียนรู้นอกห้องเรียนกับเรา ตลอดเส้นทางบางช่วงเงียบเหงา ไร้ซึ่งเพื่อนร่วมทาง บางช่วงบอกเล่าความเป็นไปของผู้คนที่เหมือนหยุดนิ่งไม่ไหลไปตามยุคสมัย ลำน้ำแม่ตื่นยังคงเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ช่วยคลายร้อนให้เด็กชาวเขา ถึงแม้ปีนี้พื้นที่อำเภออมก๋อยจะประสบภัยแล้งอย่างรุนแรง เพราะน้ำน้อยประกอบกับอยู่นอกเขตชลประทาน ประเพณีปอยหลวงแบบล้านนาที่ทำกันในเดือน สี่ถึงหก ของทุกปี เป็นงานบุญที่สร้างความสมัครสมานสามัคคีให้คนในชุมชนแห่งนี้ หรือสภาพไฟป่าช่วงหน้าแล้งที่สร้างหมอกควันเป็นปัญหาที่ต้องเผชิญทุกปีจนส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวทั่วทั้งภาคเหนือ สองวันของการเดินทางไปพร้อมกับการเปิดใจเรียนรู้ผู้คนจบลงที่บ้านของครูจำลองผู้อำนวยการของโรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม เป็นเหมือนเช่นทุกครั้งกับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของเด็กๆแม้บางส่วนจะกลับไปช่วยพ่อแม่ทำไร่นาช่วงปิดภาคเรียน ในวงสนทนาที่เต็มไปด้วยความสุขเราได้พูดคุยกับครูจำลองทำให้เข้าใจถึงการขาดโอกาสของเด็กในถิ่นทุรกันดารที่ยังดำรงอยู่โดยเฉพาะการศึกษาซึ่งจะช่วยเปิดทัศนคติการใช้ชีวิตในชุมชนที่แสนห่างไกลนี้
การศึกษาเนี่ยนโยบายซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการศึกษาเราอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวไม่ได้เพราะโลกปัจจุบันนี้เรื่องเทคโนโลยีเรื่องของ กระบวนการในการให้ความรู้ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่า มันจำเป็นต้องออกนอกห้องเรียนในในส่วนของ การบริหารจัดการเราพื้นที่สูงเราลำบากกว่าเยอะ อันนี้โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของแค่แค่จะจัดกิจกรรมแค่งบประมาณอย่างเดียวนะครับ แต่ที่ลึกไปกว่าอีกก็คือเรื่องของความขาดแคลนในเรื่องของอย่างอื่นนะครับ แหล่งเรียนรู้ก็ดี ถามว่าวันนี้เนี่ยเวลาเวลาเด็กจะออกไปหาประสบการณ์หรือ หรือจะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในชุมชนใช่ไหมฮะ เพราะพวกนี้เขาก็จะขาด
การเปิดใจคุยกันช่วยจุดชนวนความคิดให้เกิดเที่ยวคิดทำครั้งใหม่เพื่อหวังให้เป็นอีกหนึ่งพลังที่จะช่วยสร้างโอกาสให้เด็กเหล่านี้เกิดเป็นตัวแทนเยาวชนชาวเขาพลังจิตอาสา สิบเจ็ด คน พวกเขาเตรียมพกศิลปะวัฒนธรรมของชาวเขาลงไปแบ่งปันเพื่อนๆที่กรุงเทพมหานครและชลบุรีให้เป็นเสมือนเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากภูผาถึงทะเล และก่อนจะเดินทางคงต้องเตรียมพร้อมความรู้กันก่อน อุ่นเครื่องโดยได้พี่โอพี่เลี้ยงของเที่ยวคิดทำพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับดอยม่อนจองดินแดนที่สืบนาคเสถียรและคำนึงณสงขลาเคยร่วมพิทักษ์ป่าจนครั้งหนึ่งท่านสืบบาดเจ็บจากการร่วมดับไฟป่าแต่กลับต้องสูญเสียท่านคำนึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์ต่อมาได้ตั้งศาลเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจสืบเนื่องถึงปัจจุบัน อีกความสำคัญคือสัญลักษณ์ทางภูมิศาสตร์ที่เหมือนสันคมมีดนี้เป็นบ้านของกวางผาขณะที่ดอยจะปิดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกันยายนเพื่อไม่ให้รบกวนช้างที่จะหนีภัยแล้งขึ้นไปยังแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์บริเวณต้นน้ำ
ที่ดอยม่อนจองเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย สถานภาพคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เป้าหมาย หลักคือเป็นบ้านสัตว์ป่าครับ แต่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยไม่ได้บอกให้เป็นที่เที่ยวนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างอุทยานแห่งชาติกับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า บอกอยู่แล้วว่าเป็นเป็นบ้านสัตว์ป่าที่เนี่ยล้านกว่าไร่อมก๋อยเนี่ย ไม่ใช่ที่เที่ยวนะบ้านสัตว์ป่าเนี่ย ใช่ป่ะเป็นบ้านของเขาอ่ะ แต่เข้าไปเยี่ยมเยียนได้ ด้วยวิธีแบบเกรงใจเจ้าบ้าน ใช่ป่ะ นั่นแหละคือวิธีจะไปดอยม่อนจองแต่ประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือมันมีกวางผากวางผาที่เรารู้จักใช่ไหมเป็นสัญลักษณ์ของที่นี้เนี่ย เป็นหนึ่งในสัตว์สงวนด้วยสิบห้าชนิดเนี่ยตามหน้าผาชันพวกเนี้ย สูงชันลมแรงน้ำไม่มี อันตรายเยอะ ไม่มีใครอยากจะมาจับจองเป็นบ้านนะครับ มีกวางผานี่แหละว่าเนื่องจากธรรมชาติออกแบบ เท้ากีบเท้าของพวกมันให้ เนี่ยเหมือนกับนักปีนเขาที่มีเครื่องมือ ก็เลยปรับตัวอยู่กับหน้าผาได้ก่อนที่เราจะไปสื่อชวนใครมาเที่ยวบ้านเราม่อนจองอ่ะก็เลยอยากจะให้พวกเรารู้อันนี้
มาถึงตอนนี้น้องๆพร้อมแล้วที่จะมุ่งหน้าเดินทางจากต้นน้ำพาสายธารน้ำใจไหลลงสู่ปลายน้ำแต่จะมีกิจกรรมอะไรรอพวกเขาอยู่บ้างคงต้องติดตามครั้งหน้า และช่วงท้ายนี้เราขอขอบคุณทุกพันธมิตรที่ร่วมต้นเดินทางท่องเที่ยวจิตอาสาครั้งใหม่กับเราค่ะ ไฮไลท์ตอนหน้าเราจะเริ่มต้นเดินทางกันแล้วแต่ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพมหานครน้องๆจะเข้าไปศึกษาวิถีชีวิตของชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงอีกด้านหนึ่งที่สามารถปรับตัวอยู่ท่ามกลางความเจริญ รูปแบบการจัดการท่องเที่ยวที่ดอยม่อนแจ่มจะมีอะไรให้เรียนรู้บ้างติดตามเที่ยวคิดทำในครั้งต่อไปค่ะ นิสันกลับมาอีกครั้งในภารกิจท่องเที่ยวจิตอาสาในแบบฉบับเที่ยวคิดทำเริ่มต้นนำพี่เลี้ยงมุ่งหน้าเดินทางไปยังอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเข้าไปสร้างโอกาสครั้งใหม่ให้กับเด็กด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารรูปแบบกิจกรรมโดยมีนิสันเป็นเพื่อนร่วมทางจะมีอะไรบ้างติดตามในครั้งต่อๆไปค่ะ